งง
แล้วที่มาที่มานี่เป็นเป็นอะไรกันครับ
เป็นหลานสาว
เป็นหลานสาว อืม แต่ มีอีซูใช้เราเขามีอีซูใช้บ้างไหมครับที่บ้าน
ที่บ้านก็มีของน้องสาวแต่ตอนนี้ยังไม่มีที่
อ๋อ แต่ว่าแต่ว่าคือของของน้องสาวนี่มีแต่ว่าของตัวคนที่จะออกนี่ยังไม่มี
ค่ะ ยังไม่มี
เราออกจะออกเป็นชื่อใครครับ
ตัวรถ
ใช่ครับ
ชื่อหนูออก
คันใหม่นี่นะคันใหม่นี่นะ
คันนี้ของน้องชาย
อืม เพราะว่าถ้าสมมติเป็นพี่น้องกันมันจะใช้สิทธิ์ครอบครัวอีซูห้าพันได้ แต่ถ้าออกเป็นชื่อหลานมันจะมาไม่ถึงไง
อืม
ก็ตอนนี้ประมาณสัก บ่ายโมงเนาะบ่ายโมง อ่ามีน้องนัดไว้นะครับ ไม่แน่ใจมาที่ไหนไม่ใจไม่ได้ถาม สรุปเป็น
ขอดูสีเทาหน่อย
สีสีเทา
ขอดูสีเทา
แต่ตัวนี้ดูหมดยัง
ยัง มือมาได้กัน
ดูก่อนก็ได้ ก็ถ้าวัสดุใช่ไหมครับ ไอตัวเนี้ย ไอตัว เกรด Z นะครับ ตัวนี้มันก็จะมีบุหนังมา แต่ว่าไอตัว แอล ดี เอ มันก็บุหนังมันไอมันจะไม่ได้มันบุมาให้นั่นแหละ แต่ว่ามันจะไม่ได้เป็นเป็นหนัง มันจะเป็นผ้า
อืม
อันนี้คือด้านข้างนะ
อืม
นี่ด้านข้าง แล้วก็ถ้าตัวเบาะ
อ๋อ
แอล ดี เอ มันจะเป็นเบาะผ้าเกรดพรีเมียม
อืม
ตัวนี้ แต่ว่าถ้าเป็นตัว Z ใช่ไหม ตัว Z มันก็จะเป็น เป็นหนัง แต่วัสดุคล้ายหนังนั่นแหละ อืมโอ้ยเนาะ อ๋อ มันติดฝั่งนู้น เดี๋ยวพี่ต่ายมาดูตรงนี้ก็ได้ นี่ครับนี่ ตรงนี้ เนี่ย ของตัวเกรด Z มันก็จะเป็นแบบนี้เลย
อืม
แล้วก็เก้าอี้ถ้าเป็นตัว แอล ดี เอ ใช่ไหม มันจะปรับสูงต่ำไม่ได้ ถ้าเป็นตัว Z มันจะปรับสูงต่ำได้
อืม
ตัวพวงมาลัยนะครับ ตัวพวงมาลัยตัวเนี้ย มันจะหุ้มหนัง มี cruise control ให้ไอตัว cruise control ก็คือควบคุมความเร็วของตัวรถได้จากพวงมาลัยอะครับ
อืม
ลองดูลองจับสัมผัสดูก่อน
ขับไม่เป็นเลย
อืม
ไปซื้อยังขับไม่เป็นเลย แล้วก็ไปเรียนขับ
แต่ว่าตอนนี้แนวโน้มมาทาง แอล ดี เอ หรือว่ามาทางเกรด Z ครับ
ทางอันนี้
ทางเกรด Z ก็ลองดูสลับสลับกันเปิดดูฝั่งนี้ เปิดดู เดี๋ยวมันก็เห็นความแตกต่าง ก็แล้วแต่คนชอบนะ แต่ถ้าสมมติว่าลูกค้าถ้าไม่ได้มีปัญหาเรื่องงบเรื่องอะไรเงี้ยเขาก็จับไปเป็นตัว Z นั่นแหละ แต่บางคนก็จะไปแต่งไปอะไรอยู่แล้วอย่างเงี้ย ซึ่งไม่ได้ซีเรียสเรื่องล้อเรื่องอะไรเขาก็จะเป็นตัว แอล ดี เอ อันนี้แล้วแต่ความชอบ แต่เครื่องยนต์ตัวเดียวกัน
อืมสีเดียว
นี่ ถ้าเป็นตัวนี้มันก็จะมาเบาะตัวนี้มันเป็นเบาะใหม่ มันจะเป็นไอตัว Coolmax นะครับ คือโดยปกติเวลาพวกเบาะหนังเบาะอะไรอย่างเงี้ย ถ้ามันไม่มีไอตัว Coolmax เวลาจอดตากแดดตากอะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเก็บความร้อนเยอะกว่า แต่ตอนนี้มันไม่ไม่ค่อยเก็บความร้อนเท่าไหร่ แต่ก็ร้อนนะ แต่ก็น้อยกว่า
อืม
แล้วก็หลังไม่ชื้นไม่อะไรเงี้ย มันระบายความร้อนได้ดี
คือเอา
เป็น L เป็นตัว Z แต่ก็รอดูว่าเป็นสีไหนระหว่างสีขาวกับสีเทาแลมโบ ไปดูสีเทาไหมแต่เทาไม่มีตัวสี่ประตูให้ดูนะ แต่มันเป็นเทาเดียวกันนั่นแหละ
แต่สีก็เดียวกันเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แต่มันมีแต่ตัวแคปใช่ไหม
ตอนแรกมันมีมานะ แต่เขารับรถไปแล้ว เนี่ยเทาเทาแบบนี้เลย อีกหนึ่งรอบนะครับที่มีการวัด เขาเรียกว่าวัดขุมกำลังระหว่างสีขาวมุกกับสีเทาแลมโบ ตัวนี้เป็นตัว แอล ดี เอ ไหมจะดูไหมล่ะเดี๋ยวหากุญแจเปิด
ดูดู
ดูใช่ไหมเดี๋ยวหาพี่ต่ายหากุญแจก่อน ก็รอบนี้นะก็จะเป็นอีกหนึ่งรอบนะที่ก็เรียกว่าวัดศักยภาพของเจ้าขาวมุกไดนาไมต์กับเจ้าสีเทาใหม่เทาแลมโบว่าใครจะได้เข้ารอบ ทำไมช่วงนี้เอาสองสีนี้มาเทียบบ่อยจัง อาจจะเป็นเพราะว่าสีขาวมุกเออมันขายดียอดนิยมอยู่แล้วแต่ว่าไอ้เทาแลมโบนี่มันก็มาใหม่น่าจะนะ ลูกค้าก็เลยเอาสองสีนี้เทียบกันค่อนข้างบ่อย เดี๋ยวไปต่ายหากุญแจให้ลูกค้าก่อน ยังไม่ได้กินข้าวเที่ยง โดนทุกอันยกเว้นอันที่จะนั่น
เนิน
แต่ว่าตัวนี้ มันจะเป็นตัวแคป อันนี้จริงๆแล้วน้องดูสี่ประตูนะ
วันนี้เกียวโต้ดีกว่า
ใช่ครับตัวนี้ตัว แอล ดี เอ มันจะมีให้เลือกทั้งออโต้ทั้งธรรมดา
แต่ซีซีอาร์แต่แค่นอกซีอาร์เรื่องการกันอยู่ที่ไหน
อันนี้อยู่ที่ไหนครับเนี่ย
อยู่ อำเภอกระสัง
อยู่กระสังอืม
กระสัง
แล้วตอนที่โทรหาพี่ต่ายออกมาเลยไหมหรือว่า
ออกมา
เออถึงว่ามาถึงเร็ว
โทรมาก็ออกเลย
โทรมาก็ออกเลยกลัวรถไม่ทันใช้ใช่ไหม
ดูเลยก็อยากได้เลย
<laughs> อยากได้เลยแต่ว่าตรงนี้รถมันต้องรอนิดนึง
รอเป็นเดือนเลย
สองเดือนประมาณ
สองเดือน
จองตอนนี้ก็นั่นแหละน่าจะประมาณ
หนูค่ะ
มีนา มีนาน่าจะต้นมีนาประมาณนี้แหละ แต่ก็ดูก่อนเผื่อว่ากำลังการผลิตก็มันเพิ่ม
อันนี้อันนี้เกียวโต้ด้วยว่าครับจริง
ถ้าตัวนี้ เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น บาทครับเป็นตัว แอล ดี เอ Auto ซึ่งแต่ก่อนไอ้ตัวเนี้ยมันไม่มีออโต้หรอก
ใช่
แต่มันจะเพิ่งมีมาในตอนนี้
มันมีมา ออกไปแล้ว แต่อันนี้คือกิน
ออกไปเป็นรุ่นไหนนะครับเป็นตัวไหนนะ
แอล ดี เอ นะครับ
เป็นตัว แอล ดี เอ แต่เป็นเกียร์ธรรมดาอ๋อเกียร์ธรรมดาขับสนุกขับสนุก
นะ
Bộ cây tôm thì cái này rồi.
เด้ได้ก็กินแทนโอ้อัน
บอนะเดี๋ยวก็แถมให้เดี๋ยวก็แถมให้
ทำไม
ไม่ยออโต้ดิ เราโยมว่าตัดจัดหนึ่งเพลงไหม
อยู่ตัวว่างใคร
ถ้าออโต้ธรรมดามันจะต่างกันประมาณสักสามหมื่น
ต่างกันสามหมื่น
ใช่ครับ
ออโต้แพงกว่า
ออโต้แพงกว่าครับแพงกว่าสามหมื่น
ออโต้วิ่งมาดักเกียร์ตายตัว สาย มาดักเกียร์เร่งไปเลย
ដាក់ដាក់ឲ្យណដាក់គៀមួយណ
มาดักเกียร์มวยก็โตเลยเนาะเร่งอยู่
วิญญาณหนาเรื่องเกียน
ออโต้ว่าจัง
อืมยาก ទេតែ នេះទៅចេះណមានថាដេញទេចាប់ទៅដេញដៃខ្លួនឯង
ธนาคารโอยูธรรมดา เด็กที่แค่ออโต้ใครไม่เรียนเองเร่งตัวมันพุ่งไปเลย
ទេ
อืมก็มอไซค์ยังจ่อย
គុំ ទេ អេរេងតិចវាទៅរេង ទៅខ្លាំងវា គួយទៅ វាគួយវាគួយព្លៀនព្លៀន មុខវានោះ
ตัวแต่ จับไปคลิก แล้วว่าทั่วไปเรื่องเนี่ยเป็นห้องเรื่องอะไรออโต้ธรรมดา
อันนี้ของ อยู่ที่กระสังนะครับเขาก็จะคุยภาษาท้องถิ่นก็มีทั้ง
ก็โมยซูมกัน
เวลาใครอะไร
ลาวแล้วก็มีทั้ง ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวต่ายจัดการเอง
ใครอยู่คงซูมอยู่กับ เรื่องกราวอยู่กับเนาะ
เวลาปิดปิดจะเป็นสนิทเอา
เลยเลยนะ
ដេញយ៉ាង
สรุป
អូ តូนะครับ
รู้ยังเอาเป็นสีไหน
ปีซีนะไม่ชอบสิ ซีซอคือยูโต้แล้วแต่
อาซีประตูสีไหน
ซีตู
แต่แต่แต่เป็นสีประตูแหละเป็นตัวแซดแหละ
ค่ะ
แต่สี
ยังไม่แน่ใจ
ยังไม่แน่ใจ จะไปนั่งข้างในก่อนไหม นั่งปรึกษากันไป <laughs> อย่างอย่างคือตอนนี้ยังกำกึ่งกำกึ่งเดี๋ยวเฉลยให้ แต่คนขายก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะเป็นสีไหน เดี๋ยวมาปิดประตูไอ้คันนี้ก่อนไอ้คันสีขาวที่เปิดก่อน อืม อืม ไปเดี๋ยวไปตามไปคุยกับลูกค้าก่อน
ดีนะ
อันนี้
จัดชาติ
จะให้พี่ต่าย อยู่รอไหมหรือว่าอยากจะคุยกันเป็นการภายในก่อนระหว่างสีขาวกับสีเทาเนี่ย <laughs> ถ้าถ้าอยู่ถ้าอยู่ก็เดี๋ยวจะหาว่ากดดันอีก ไม่เป็นไรไม่รีบไม่รีบคุยกันก่อนไหม
คุยกันก่อนก็ได้ค่ะ
อย่างนั้นเดี๋ยวคุยกันก่อนเนาะถ้ามีอะไรค่อยเรียกเนาะเดี๋ยวไปไต่วนๆแถวๆนี้แหละ
ค่ะ
อืม อะไร กินแล้ว โอเคหรือยังครับ อันนี้คือคุยสรุปคุยกันเรียบร้อยแล้วเป็นอ่ะตอนแรกสีขาวกับสีเทาอันนี้ใครเป็นคนตัดตัดสินครับตัดสินใจเรื่องสี
แม่แหละ
ลูกสาวหรือแม่
แม่แหละ
สรุปแม่เอาเป็นสีอะไรครับ
สีขาว
เป็นสีขาวอ่าโอเคอย่างนั้นจองเลยเนาะ ครับอย่างนั้นเดี๋ยวเตรียมเตรียมบัตรประชาชนแล้วก็เงินจองสักสามพันบาทก็ได้ จ้ะ
แล้วแต่สามพันหรือห้าพันก็ได้ถ้ามีเงิน
แล้วแต่แล้วแต่เพราะว่าส่วนที่เหลือเดี๋ยวก็ต้องมาจ่ายวันรับรถอยู่ดีแหละ
ครับ
โอเคครับเดี๋ยวแป๊บหนึ่งไปตายไปเอาไปจองแป๊บหนึ่ง เหมือนลูกอยากได้สีเทาแล้วก็แม่ อยากได้สีขาวแต่ว่าด้วยความที่เป็นลูกกตัญญูนะจะขัดใจแม่ไม่ได้น้องก็ต้องยอมสละ <laughs> เยี่ยม เป็นสีขาวสีขาว
โอเค ไม่ได้โทรหาแจ็คเลยเหรอครับ
เป็นฝ่ายทะเบียนที่ยุ่งจริงๆไง
โอ้เรียกจองกันนะไม่ติดละกรสามสิบบาทถึงเอาไปให้
ทำไม วันวันนี้ยุ่งไหมพี่ไก่วันนี้ยุ่งไหม
นี่ไงนี่ไงเขาไลน์มาแล้วไม่ติดละกรให้เขาสามสิบบาทอืม
อ๋อ แล้ววันวันนี้เขามานั่งทำไมเนี่ย
ผมก็มาเคลียร์งานไงโคราชตัวมาแจ็ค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 จะวับจะแวกจะแวก
พูดภาษาอะไรวะ
ใหญ่ตัวใหญ่
เอาเอาเอานั้น
ใหญ่ตัวใหญ่
ให้เห็นให้เห็นให้เห็นชื่อพี่ตาเออนั่นแหละนั่นแหละแล้วก็ อัน ขยับขยับไปเฉยๆไม่ไม่ถ่ายถ่ายด้วยกันทั้งหมดนี่แหละ
เออ
เนาะไหนๆก็ ไหนๆก็มาเป็นสักขีพยานด้วยกันขนาดนี้แล้ว
แต่
อ่า
โอเคนี่เอ๊ะ
โอเคนะครับขอถ่ายรูปนิดนึงนะครับหนึ่งสองครับหนึ่งสอง กดไลค์ครับ แบบนี้โอเคสวยมากสวยมากหนึ่งสองครับหนึ่งสองเรียบร้อยแล้วขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณครับ เดี๋ยวรีบเร่งให้
ค่ะ
ครับได้วันนี้พรุ่งนี้ยิ่งดี <laughs> ลูกค้าอยากได้รถเร็วไง บันไดอยู่ฝั่งซ้ายนะครับฝั่งซ้ายนะ เดี๋ยวไปต่ายรีบไปคีย์จองสั่งรถลูกค้าก่อน